สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่ะ ก็ ช่วงนี้นะครับผมก็ห่างหายไปหลายวันเนาะก็ไป ทั้งไปหาพระสวยๆนะครับมา จะเอามาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผมแล้วก็อีกอย่างก็ ไม่สบายนะครับไม่สบายก็เสียงไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยไม่ได้เอามาลงคลิปใหม่ๆให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจ พระที่ผมนำมาให้ชมวันนี้นะครับก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม อ่ะยังไออยู่นะครับช่วงนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้พระสมเด็จนะครับก็จะนำพระสมเด็จนะครับที่ ห่างหายไปหลายวันนะครับได้ ไปเช่าบูชามานะครับก็ยังไม่ได้ไลฟ์นะครับก็เนื่องจากว่าสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับเสียงไม่ค่อยมีนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันเลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับพี่ๆนะ องค์นี้นะครับองค์นี้นะครับเป็นพระ อ่า เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่สวยคลาสสิกมากเลยนะครับ อ่าพระนี่เขาเลี่ยมนะครับเลี่ยมกรอบเปิดหน้าเปิดหลังนะครับเนี่ยเลี่ยมพลาสติกนะครับเปิดหน้าเปิดหลังนะครับเนี่ยยังเป็นร่องรอยอยู่เลยนะครับ พระยังสวยสมบูรณ์นะครับพระยังสวยสมบูรณ์นะครับอ่า นี่ไงครับเห็นไหมครับพระยังสวยสมบูรณ์นะครับนี่ พิมพ์ทรงติดชัดเจนนะครับซุ้มนะครับเส้นใหญ่ๆเลยนะครับอ่านี่ใบหน้ากลมนะครับ ลำตัวแขนนะครับ นี่ครับฐานสามชั้นนะครับเห็นไหมครับอ่า พระยังสวยคมนะครับพระยังสวยคมชัดนะครับนี่ด้านข้างนะครับตัดสวยเรียบร้อยนะครับนี่ คราบดำๆนี่คือคราบที่ เขาเลี่ยมนะครับ คราบที่เขาเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะครับแล้วก็จะเป็นโดนคราบอะไรต่อคราบอะไรนะครับโดนยัดๆเข้าไปก็จะเกิดลาดำๆอย่างนี้นะครับนี่ครับ ดูตามซอกนะครับ ดูตามซอกแขนนะครับเห็นไหมครับ ยังมีคราบแป้งนะครับขาวๆนะครับเห็นไหมครับ อ่าพระองค์นี้นะครับสภาพโอ้โห ยังสวยกริบนะครับยังสวยเลยนะครับพระองค์นี้สภาพยังสวยเลยนะครับเนื้อหาก็จะออก เหลืองๆนะครับองค์นี้นะครับ เพราะว่าพระโดนเหงื่อโดนอะไรนะครับก็จะช้ำๆแบบเนื้อตุ๊บตับเลยนะครับ ออกเนื้อตุ๊บตับเลยนะครับแต่ลองส่องดูนะครับมีมวลสารเห็นไหมครับพี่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  เอฟ ซี เห็นไหมครับนี่มวลสารนะครับนี่เป็นเม็ดผงนะครับ มีเม็ดดำนะครับ เห็นไหมครับ นี่เม็ดผงนะครับ มวลสารนะครับ เต็มหมดเลยนะครับ ส่องเข้าไปในเนื้อเป็นก้อนๆเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหม ส่องเข้าไปข้างในในเนี่ยครับ เนื้อเขาเป็นก้อนๆเลยนะพี่นะ นะครับ นี่ตรงนี้เกรดชำรุดไปหน่อยหนึ่งนะครับ นะครับ เราส่องดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนื้อเป็นก้อนๆเลยนะนี่ครับ เนื้อเป็นก้อนๆเลยครับ มีเม็ดแดงนะครับ มีเม็ดแดงก็มีนะครับ นี่เห็นไหม อ่า เม็ดแดงก็มีเม็ดแดง เม็ดดำ เม็ดผงนะครับ เม็ด <coughs> ตอนนี้ขออภัยด้วยนะครับ อ่า ก็ยังไม่ได้หายดีนะครับ แต่ว่าก็ อยากจะมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะ อ่า องค์นี้นะครับ ต้องบอกว่า พี่ๆก่อนนะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อ่า พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาต่อรองพูดคุยกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มส่องกันเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ พี่ๆ ดูเนื้อสิครับ เนื้อเป็นก้อนๆเลยนะครับ ข้างในนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ โอ้โห นี่ อันนี้จะเป็น เอ๊ะ จะเป็นไม้หรือเปล่านะครับ นะครับ คล้ายๆนะ คล้ายๆเศษไม้นะครับ ดูคราบแป้งนี่ครับ พี่ๆนะ นี่ครับ พระก็จะประมาณนี้นะครับ เดินไล่ลงมานะครับ นะครับ โอ้โห เนื้อนะครับ เนื้อจัดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นพระที่ ถูกเหงื่อนะครับ <coughs> เป็นพระที่ถูกเหงื่อ ถูก น้ำ ถูกขี้เหงื่อเรานะครับ แขวนจับแขวนใช้นะครับ เนื้อก็จะช้ำๆอย่างนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ ด้านนอกซุ้มนะครับ คราบลาสีออกดำๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับ คือพระ คราบที่เขาอยู่ในกรอบนะครับ อยู่ในกรอบอย่างนี้นะครับ อ่า เขาเปิดเลี่ยมเปิดไว้นะครับ นี่ เลี่ยมเปิด อันนี้ปิดไว้นะครับ อันนี้เปิดนะครับ เนื้อนะครับ พอโดนเหงื่อนานหลายสิบ ปีนะครับ ก็จะออกช้ำๆ ออกตุ๊บตับแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่ๆ ดูด้านหลังกันนะครับ นี่ไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ ขนาดอยู่ในกรอบนะครับ ยังมีรอยปิๆแยะๆนะครับ เห็นไหมครับ ด้านข้างนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ดูให้ชอบนะครับ พี่ๆนะ พี่ๆดูให้ชอบแล้วค่อยทักมานะครับ ดูให้ชอบแล้วค่อยทักมานะครับ อ่า เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เห็นไหมด้าน ด้าน ด้านหลังนะครับ เนี่ย จะเป็นผมไล่ขอบนะครับ อ่า เดี๋ยวดูตรงกลางนะครับ พี่ๆนะ โอ้โห นี่เห็นไหมครับนี่เนื้อในในนะครับเนี่ยเนื้อที่มันหลุดออกนะคราบหลุดออกไปนะครับเนี่ย เป็นเนื้อนวลๆเลยนะครับ องค์นี้เปิดไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เปิดไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ลูกค้าท่านใดชอบนะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ดูด้านข้างกันนะครับ ดูด้านข้างกันนะ นี่เห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกด้านข้างเขาตัดเรียบสวยงามนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับพี่ๆ ด้านข้างเขาตัดสวยงามนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับพี่ๆ สนใจก็โทรมาได้นะครับ <coughs> อ๋อ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม นี่เลยนะครับพี่ๆนะ อ่า เดี๋ยวผมหมุนให้รอบช้าๆนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับพี่ๆนะ อ่า นี่เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ องค์นี้เปิดไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ